แลงนี้
หอม
พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ คอมเมนต์สู่กันอ่านแหน่เด้อ
กินปิ่นหมูพุ่นบ่จัก
เด็ก
ฮัลโหล กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเด้อ พบกับน้องปื้มคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ แล้วก็กับน้องๆน้องปื้มเนาะมื้อนี้น้องปื้มก็ กลับมาวิทยาลัยแล้วเนาะเราก็สิได้มาเฮ็ดกินกินแลงกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งว่าเมนูมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกินอิหยังเด้อ
ตั้งนานแล้ว
นี่ มื้อนี้เมนูของเฮาในมื้อนี้แม่นแกงเห็ดเด้อพี่น้องนี่ เห็ดนางฟ้า เอิ้นคือกันอยู่บ่เห็ดนางฟ้า นี่ก็เป็นส่วนประกอบ มีเห็ดกระตุนหรือว่าเห็ดหูหนู อันนี้แม่นผักนางตู่เด้อบ้านน้องปื้มเอิ้น ตึ๊บผักแมงลัก พร้อมด้วยมะอึฟักทองเด้อ มื้อนี้เชฟของเฮากับคนเก่าคนเดิมคนสวยเนาะกำลังมาข้างหม้อพี่น้อง เพิ่นก็สิตำข้าวเบื่อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี มาแกงเห็ดนำกันเด้อสาวคำม่วนคือเก่าเนาะมื้อนี้ เพิ่นกำลังตำข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง ข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวที่ว่าเฮาแช่เนาะพี่น้องแล้วก็เอามาตำ โปกโปกโปกใส่มะพริกไปนำ
คนแข็งแรง
เพิ่นจัดการผู้เดียวเลยแต่ลูกๆมือน่ะเฮ็ดแล้วแล้ว
ขายของเนาะไว้
ทางนี้ก็เป็นเรือนครัวของเฮาเองเด้อพี่น้อง
ทาเปียกอย่างเดียว
มานะแม่ <laughs> โอ้ยเฮ็ดแต่สองคนจะขอยนี่แหละสั่น
สาวหินบูนมาแล้ว สาวหินบูนสาวบริคำไซ
สาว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 ท่าแขก
พี่น้อง
เฮาแกงสไตล์แบบฉบับของเฮาเองเนาะใส่มั่วซั่ว
<laughs> กินได้พอพี่น้อง
สเต็ปของพวกเฮาบ่ แกงเห็ดแกงเห็ด เท่าใดเจ้าซื้อเห็ด
25,000
ถาดหนึ่ง25,000 กีบเด้อพี่น้อง
ตีเป็นเงินบาทกี่บาทเนี่ย
จักบาทเนาะ25,000จักบาทพวกเธอ ฮะ
25,000บ่
กี่บาท
40 50 บาท
ประมาณนั้นบ่
บ่
50 บาท 30บ่
50 บาท 30ปลายพัน 20,000 30 บาท ประมาณ
เนาะประมาณ30 บาทบ่
35
35 บาท ต่อ25,000โอ้ยทางร้านนี้ไปซื้อกันสอนน้องปื้ม โปรโมท
40 บาทก็ได้ เปิดเบิ่งเลยเด้อ
ไปนะ
หมอโพดก็สิเอาเห็ดลงเด้อไหมเด้อซีมึงดูแกงมาแล้วมีบ่วงอยู่หั่น
มาเด้อพี่น้องมาซิมฝีมือสาวคำม่วนนำกัน
ชิมได้บ่
ซิมเลย ผู้สาวเพิ่นมาซิมเต้าฮวย
ให้เบิ่งดูผู้สาวตูดสายตูด
อันนี้เต้าฮวยน้ำขิงเด้อพี่น้อง
อันนี้ผู้สาวสายตูด
ผู้สาวคำม่วน
สาวคำม่วน
สวัสดีเด้อ
เป็นไง
เป็นไง ข่อยบอกบ่ให้เขาใส่น้ำตาลหลายเขาไม่มีใส่น้ำตาลหลาย
บ่มักกินขิง
ซิมเบิ่ง เราต้มขิงหลาย ซิมเบิ่ง
น้องเป็นคนบ่มักกิน
เต้าหวย มีนะมักได้มีนะ
ไข่
ไปได้
จืดโพดพี่น้อง
<laughs> บ่ข่อยหาบอกว่าบ่ใส่น้ำตาลตื่มเด้อว่ะ
แบบมันจืดเกิน
เอาลงเรียบร้อยแล้วเนาะ
กระเจ้าเขาบ่มีน้ำตาลหัวลงใช่ไหม
ไอ้ปื้มบ่ใส่
ตาลเขียว
มีแต่น้ำตาลเสื่อมเขาหั่นเด้
เออนั่นแหละ
แม่นไอ้ปื้มเราบ่ใส่
หึ
จะบ่ใส่
ใส่น้อยเดียวหนึ่งขอบ่ให้เขาเติมอีกขอยามันหวาน
มันบ่หวานเลยอันนี้ค่ะ
บ่ ไม่มีของ
เลยเขาจะแกงต้องใส่
เอาบ่วงกูดิ
แกงแบบธรรมชาติ
บวงผู้เดียว
เป็นตาสิหวานอยู่นี่
ถ้าเราบ่ต้ม
บ่มีปัญหาเขาเว้ากันเอง
น้ำขิงใส่คือสีแซ่บอยู่
เอาแนวมัน
แบบบ่ใส่หลายนะเราบ่ใส่ขิงหลาย
ชิมมือของหมูก่อน
ไม่ได้หวานซื่อๆอยู่
อืม
เนาะ มันไม่ได้หวาน
ขม
มันโคม
ชิมมึงแม่นี่มันบ่ได้ขมนะนี่
ของค่อยนะมันจะออกขมๆ
มาเอ้ยปื้ม
จืดคือน้ำล้านี่
จอกละ 10,000
เอา บัดนี้เราสิมาใส่ปลาร้าแล้วพี่น้อง
ปลาร้า
มันสิอิ่มข้าว
ปลาแดก
ใส่บดปุกเลย
ปลาแดกของอันนั้นผู้ได้นะ
เอาลงรถอันนี้ฮะมันจึงสุก
ของหยัง
ไป
ของแม่บุญล้ำ
มาจากฝั่งไทยพุ่นเด้อพี่น้อง
บ่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่ามันแซ่บ
รีวิวให้บ่
มาบางทีพรีเซนเตอร์ค่ะบดูที่
<laughs> อันนี้นะ
บางทีผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้นะมือกล้องส่วนตัวเรามาแล้วทุกคน
ค่ะ ค่ะป้าบ่ได้เบิ่ง ทรงผมจ้ะ
<laughs> งาม
อ้าว
ต่อไป
บัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะสู่รสสู่ใจ
หรือว่าแป้งนัวนั่นเอง
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะใส่สมีก่อนหน้ากองเนาะหลังกองค่อยเติม
เออ เสมาหนึ่งก็พอแล้วติ
มะขามบ่
บ่ทับหมุนนะเดี๋ยวเฮ็ดเปาะ2 บาทพอ
โอ้ใส่หมวกของมึงหรือเปล่า
โปะ2 บาทบ่
เออพอแล้ว มันส่งอะไรมันแซ่บี่
น กะสิฮอดเนื้อฮอดหนังแล้วเด้อพี่น้อง
ใส่มะขามไปนะพี่น้องข้อหนึ่ง
ใส่หลายสม
ปกติใส่ผักติ้วเนาะผักติ้วบ่มี
แม่นมื้อนี้เฮาบ่มีผักติ้วนะพี่น้อง
อึดบ่ผักติ้วยามนี้
ใช่แล้ว
อยู่
หาซื้อบ่ได้เลย
โอ้ยมาแกงมื้อหน้าสิเก็บมาเด้อซั่น
มีบ่
มีเทื่อน่ะปลูกเอาเด้ มื้อหน้าก่อน บ่พอปลาร้าบ่ปลาร้าเบิด
เพราะ
พรีเซนเตอร์เข้าเด้อแม่บุญล้ำ
จืดของมึงนะ
ของแม่บุญล้ำเด้อ
ของไผก็ได้แซ่บเดียว
อยากได้ปลาแดกบ่ขาดปลาแดก
ตำแหละ
ต้องการปลาร้าด่วนบ่
ต้องการปลาร้า
ตำ
ใกล้แล้วเด้อพี่น้องตำแล้ว
ข้าวเบื่อตำแล้ว
พดแล้วเราก็จั่งสิเอาข้าวเบื่อลงเนาะ
คือสีจางเส้นเล็กเกลือ
อย่าพึ่งสิ รอใส่ข้าวเบื่อก่อนสิ
อ๋อ
เกลือยังไม่ได้ใส่
ทางนี้กินรออย่างเดียว
เราสิใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
แซ่บ
ถ้ามันเค็มกะบ่ว่ากันเนาะมื้อนี้
ดีแล้วมันจึงนานเบิด
เอากินกับข้าวเจ้านะ
ได้เวลาแล้วเราก็เอาข้าวเบื่อลงเนาะบัดนี้ ข้าวเบื่อ
ยังบ่มือ
ทางบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังเนาะคอมเมนต์บอกให้เด้อข้าวเบื่อนี่เด้อ
อยู่ฝีมือ
ข้าวแซ่วะ
ยกโขกใส่เลยเนาะ
<laughs>
เด้มันคือ
น้ำล้างโขกเนาะพี่น้อง
บางคน หึ อ้าว บ่ให้มันเหลือได้เสียดาย
ไปไปไป
ของแพง
ขึ้นห้องแล้วจึงโทรมา
ขนาดยังบ่ได้ครบสุดเด้อนี่เป็นตาแซ่บ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นไว้ท่า เคยกินอยู่บ่แกงเห็ดสไตล์ลาวๆของเรา
เว้าในใดสัญญา
สาวลาวอีกเป็นคนแกงอุ๊ยแซ่บ
บ่แล้ว
เอาพี่น้องป้าให้มันปลดเนาะบัดนึง
สัญญอกสัญญานะคะ
เราก็คะลนคะลนไปนำเด้อพี่น้องถ้าบ่คะลนนะข้าวเบื่อมันสิติดอยู่ก้นหม้อเนาะเดี๋ยวมันสิไหม้หม้อ
เจ้า
ว้าว ว้าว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  เฮ้ยขอนำเด้อซะ
แกงน้ำหลายๆเนาะพี่น้องเรากินกับข้าวเจ้า
สะหลายของเรานะ สะน้ำหลาย ถึงแซ่บ รอต่อไปบ่ เตรียมอันนี้ลงบัดสิสุกกันเนาะ อ้าวอิหยังเกาะนี่มักบวบ
บวบลงเนาะ
มักบวบ ฝั่งพี่น้องเอิ้นอิหยังเนาะ เอิ้นมักบวบคือกันบ่ ดอกผักบวบ นี่ดอกมะอึ
ดอกมะบัว
แมงลักใส่ลงน้ำหลังเนาะผักนางตู่นั่น บัดสิสุกก็ใส่ลงไปใส่ลงไป ใกล้แล้วใกล้แล้วกลิ่นหอมห่วยๆเนาะ หอมปลาร้า
อยากให้พี่น้องได้กินน้ำกันเลยเนาะ
ฝีมือสาวลาวนี่นะ <laughs> บางคนมันก็ถามว่า อันเฮ็ดกินคุมื้อคุคาบบ่บ่เนาะเฮาส่วนหลายจะเฮ็ดกินแต่ตอนแลง พอตอนอันเที่ยงอะตอนเที่ยงกับตอนเช้าบ่ทันเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินนำกัน ได้กินต่าง <coughs> ใกล้แล้วบัดนี้สิเอาสากกระเบื้อบ่บัดนี้ลง <laughs>
ถ้าคิดตาเขาเบื่อนะพี่น้องเอาไว้
กินเอง
บ่ถ่ายดอก
ลิขสิทธิ์นะ
เนาะ
อ้าวหมู่บ่ให้ถ่ายเฮาก็บ่ถ่ายซีมซีม
คลิปละเท่าไหร่เนาะ
คลิป 50,000
ซีม ปาดเก็บเลย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มีขาโตได้คันถ่ายนะ
อ่าแล้วแม่50,000
ซีมซีมซีม
100 บาทพี่น้อง
ฮอด80 บาท
ชิมเทื่อหนึ่ง50 บาทเขาหุบเขาคลิปเทื่อหนึ่ง50 บาทเอ้า
จ้ะ มาลดเกลือ
เติมเติม
ไปได้อีกก็ได้
ใส่ประแดกนี่เนาะบางทีมันสดกลิ่นหอมหวนและจวนใจ
นัวดีพอ ว้าว บ่พอยังก็ใส่ลงไปใส่ลงไป
เอาปลาร้าแม่บุญล้ำบ่พอเนาะ
พอ
ปลาแดกตู้
ขอตกหนังไกลๆ
เห็ดค่อยเห็ดผู้อยู่
อันนี้ กุลสตรี
ผู้รักสวยรักงาม
มีแต่สาวท่าแขกสาวคำม่วนนะพี่น้องเอ้ย
กลิ่นมันมา
สาวสวรรค์มีผู้เดียวเด้อในห้องนี้เด้อ อุ๊ยแซ่บ
สาวคำม่วนเฮ็ดกินแซ่
โอ๊ย
บแซ่บบ่ให้ว่า
สู่สาวสวรรค์บ่ได้
จนเลียซอ
เรียนสองพุ่นเด้อ
ของมันย้อย
เลีย อืมย้อย
มาเด้อมาซิมฝีมือสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มีสีสันแบบ
ผดบวกบวกบวกเลยพี่น้อง
ห่วยๆอยู่ แซ่บๆบัดนี้ว้าว ไอ
ท้ายแต่บ่ท้ายสุด
ใช้หนี้
พี่น้อง
ท้ายสุดคือกินบ่
มือสอง เหลือตัวใดได้เงินนับส่ง
ก็แล้วเราสิได้ใส่ผักนางตู่ไปแล้วเนาะ
อ้าวพี่น้อง
หรือว่าแมงลักนั่นเอง
ขั้นตอนสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุดนะ แมงลักก็บ่อยากงามปานใดเนาะพี่น้อง
ผักนางตู่ อยากอึดหน่อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ฝนตกหลายแมงลักเน่าพี่น้องเอ้ย
คือได้หลาย
ว้าวหอมหอม
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับสาวลาว
หอมหอมหอม
แลงนี้ พี่น้องได้อย่างกินแรงเนาะคอมเมนต์สู้กัน อ่านหน่อยเด้อ
<laughs> กินปิ่นหมูพุ่นบ่จัก <laughs>
ได้กินปิ้นหมูกับว่าปันสาวลาวกินนะเด้อพี่น้องเด้อ
ทางนี้นะกินแต่อาหารธรรมชาติธรรมชาติเด้อ
เฮ็ดอาหารหรูๆหราๆบ่เป็นพี่น้อง
<laughs> บ่แม่นหยังบ่มีเงิน
บ่มีเงินบ่เฮ็ดบ่เป็น
มาเบิ่งกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
กระเบือติดหม้อ
ว้าว
กระเบือสุก
หอม
หอมมาก
กลิ่นหอมห่วยออกมาเลยพี่น้อง
เตะดังตุยตุย
เจ็บเด้
อ้าวปิดเลย
สุดท้ายแล้วเนาะเราก็แล้วแล้วเด้อพี่น้อง เสิร์ฟบัดนี้ก็ได้
เออ
เสิร์ฟเลยจ้า
ปิดหม้อพร้อมทอด
สาวลาวนี่เฮ็ดกินพร้อมเสิร์ฟพร้อมเด้อ
ช่วยเปลี่ยน
กินพร้อมพี่น้อง
สีเปลี่ยน
บ่คือสาวสวรรค์ได้สาวท่าแขกนะ
เออ
<laughs> แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วย
มัก
พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้องมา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 
ตักให้สาวสวรรค์กินนะพี่น้อง
เติมให้
สาวสวรรค์กินหลายเด้อ
เลี้ยวเกา
อุ้ยแซ่บ
หม้อนี้บ่พอพี่น้อง
<laughs>
สาวสวรรค์กับสาวบริกำไซ้สาวคำม่วนเฮ็ด
โอ มีครบทุกแขวงเด้ออยู่นำกันนี่3แขวง ปาด
โจมตักเข้าอีกอันนึงนี่
ตาแซ่บ นี่กระถุงบ่เห็นบ่
มีอันหนึ่ง
นี่ก็เป็นข้าวจ้าหุงเนาะ
สองอัน
โอ้ยสวยอยู่พี่น้องกินแซ่บๆไปเลยนี่ ข้อยได้มัก สาดน้ำหลาย
ตัวเขาล้างสองอันบ่แม่นบ่สิ
เสิร์ฟข้าวเนาะบัดนี้ ตักข้าวเด้อสาวลาวเพิ่นตักข้าวให้
คนสวย
เอาหน้านะ
ตั้งโทรศัพท์อยู่ไหน
มีแต่ผู้สวยๆงามๆนอกจากน้องปื้ม
นาน
นี่พี่น้อง ขาวว่าจั่วอยู่ เข้ากันเถอะได้นี่นะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝีมือสาวคำม่วนแซ่บสุดในห้อง ข้าวฮ้อนๆเนาะกับแกงฮ้อนๆป้ามีแต่แนวฮ้อนๆเลยพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
ว้าว กินโซดู
โอ้พี่น้องข้าวฮ้อน กินโซบ่ได้แกงฮ้อน
เอาพี่น้องขอลากินข้าวกันเด้อ ขอบคุณหลายๆเขามารับชมคลิปของพวกเราในมื้อนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องปื้มด้วยค่ะ บ๊ายบาย